สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกันอีกแล้วครับ กับเก็ตแล้วสิ เบิ่งบรรยากาศฝนตกแล้วใหม่ๆ ครับ ยามเช้า แต่ว่าตอนนี้กำลังตกรินอยู่ อดบ่ได้ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกพริกแบบใหม่ครับ ปลูกพริกแบบใหม่ แบบเอนนะครับ บัดทีนี้ โน้มกิ่งมา โน้มกิ่งมา เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ เฮาสิได้ผลผลิต มันสิแตกยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เบิ่งนะครับ แตกยอดขึ้นมา แตกยอดขึ้นมา พอแตกยอดขึ้นมาแล้ว มันก็สิออกดอกตามยอดมันนี่ครับ ได้หลายต้นเลยครับ ปลูกต้นเดียวแต่ว่าได้กิ่งมันหลาย นี่ครับพริกกำลังออกดอกครับ มันก็สิออกตามยอดมันนี่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งพริก ฝนตกแล้วใหม่ๆ ครับ ปลูกพริกอยู่กับเข่ง เข่งอันนี้ เข่งนี่ก็มีต้นมะกรูด ต้นมะกรูด นี่ครับ เพื่อเพิ่มผลผลิต ปลูกในกระถาง ปลูกในเข่งมันก็ดี แบบว่าเฮาอยากย้าย เคลื่อนย้ายไปไว้ไสก็ได้ มีเนื้อที่น้อยๆ ปลูกตามหมู่บ้านจัดสรรอิหยังก็ได้นะครับ นี่ เฮาก็โน้มกิ่งแทนที่เฮาสิให้มันตั้งตรง บ่ต้อง เฮาเปลี่ยนใหม่ให้มันเอน เอน เอนมา โน้มมันมา มันก็สิได้ยอดหลาย ปกติแล้วเขาจะปลูกกันแบบว่า ตั้งให้ต้นมันตรง มันก็สิได้เป็นพุ่ม ทรงพุ่ม แต่นี่เฮาเน้นให้มันเฮ็ดแบบบ่คือหมู่นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นี่ด้วยครับ เก็ตแล้วสิ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง